เมื่อยามได้ได้ฟังท่านเล่ามาเกี่ยวกับเทวดาพญานาคและภูตผี อดีตชาติของตนและของคนอื่นก็มีได้ฟังทุกทีซึ้งในฤดีเหลือเกิน เหนื่อยเพลียมาลายหายสิ้นได้ฟังได้ยินสุขเหลือจนเหนือประเมิน เมื่อฟังบางเกิดเพลิดเพลินดื่มด่ำเหลือเกินจนลืมเวลาเวลา อยู่อีสานเนิ่นนานหลายปีนำอาริยประเพณีชี้นำดำเนินปฏิปทา ออกสั่งสอนพระเนรอุบาสกอุบาสิกา อีกโยมมารดารับมาดูแลให้รู้ธรรม มุ่งจิตใส่ใจเต็มที่อยู่ด้วยหกปีบวชชีคอยชี้แนะนำ จนโยมแม่แน่ในพระธรรมจึงได้ออกนำโยมมารดาไปบ้านเกิดเมืองนอน จากนครพนมมาโคกสูงคำชะอีไปเลิงนกทาป่าพงพีอำนาจเจริญเดินจรพอจวนจะเข้าพรรษาก็พาเข้าหยุดแรมร้อนออกพรรษาเร่งจรแรมร้อนจนถึงบ้านเกิดอุบล ลูกศิษย์ลูกหาตามติดทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต มากมายเลื่อมใสดันดน ไม่ท้อตามติดจิตฝ่ายกุศล จนถึงอุบลหมู่บ้านคำบงอำเภอโขงเจียม มาถึงช่วงนี้ท่านคิดถึงตัวเองมากขึ้น เพราะมีความรู้สึกที่เกิดขึ้นเตือนตนอยู่เสมอว่ากำลังเรายังไม่พอ ถ้าขืนอยู่กับหมู่คณะต่อไปความเพียรจะล่าช้าภูมิจิตจะไม่ค่อยก้าวไปรวดเร็วเหมือนอยู่คนเดียวจำจะต้องเร่งความเพียรอีกสักพัก จนบรรลุถึงความพอใจแล้วนั่นแหละจึงจะหมดความกังวลห่วงใยในตัวเองท่านเลยตัดสินใจพาโยมมารดากลับมาที่อุบลบ้านเกิดซึ่งมารดาของท่านก็เห็นดีด้วยและอยู่ให้การอบรมมารดาและชาวบ้านพอมีความอบอุ่นโดยทั่วกันแล้วก็ลาโยมมารดาและญาติออกเดินทางธุดงค์องค์เดียวไปเรื่อยๆโดยมุ่งหน้าลงมาทางภาคกลางท่านไปแบบธุดงค์กรรมฐานไม่รีบไม่ด่วนมีบาตรกลดและอื่นๆหลายชิ้นด้วยกันตามปกติก็หนักและลำบากพอดู แต่กายกับใจที่ถอดถอนความกังวลจากหมู่คณะแล้วจึงเหมือนจะเหาะลอยขึ้นบนอากาศในขณะนั้นอีกทั้งโยมมารดาก็ได้อบรมสั่งสอนธรรมอย่างเต็มภูมิจนมีหลักฐานทางจิตอย่างมั่นคงจึงหมดอะไรหายห่วงโดยประการทั้งปวง ท่านเดินทางผ่านป่าเขาแนวเนินมาเรื่อยๆจนเข้าเขตดงพญาเย็นซึ่งสมัยนั้นขึ้นชื่อลือชาในด้านอันตรายต่างๆทั้งสัตว์ร้ายไข้ป่าและความลี้ลับของสถานที่จนทะลุออกมาถึงสระบุรีและกรุงเทพด้วยความปลอดภัยท่านเข้าพักที่วัดปทุมวันครั้นออกพรรษาแล้วท่านเจ้าคุณอุบาลีจะไปเชียงใหม่ท่านเจ้าคุณจึงได้นิมนต์ท่านไปด้วยท่านจึงได้ไปเชียงใหม่กับท่านเจ้าคุณอุบาลีในครั้งนั้นด้วย